สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยธิดา วงศ์สุวรรณค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายนะคะ นั่นก็คือสิงห์ปาร์คค่ะ สิงห์ปาร์คนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ มีพื้นที่มากกว่า แปดพัน ไร่นะคะ การที่เราจะเข้าไปชมด้านในนะคะ ก็คือจะมีกิจกรรมให้เราทำมากมายค่ะ เช่น ด้านการเกษตร ด้าน adventure หรือว่าการดูสัตว์นะคะ คือการขึ้น zipline ค่ะ ที่มีค่าเข้าชม สามร้อย บาทต่อคนนะคะ เพื่อขึ้นไปชมวิวของไร่ แปดพัน กว่าไร่ค่ะ ก็คือมีความสูงประมาณ แปด ชั้นเลยค่ะ ให้เราเนี่ยได้มองวิวรอบๆ แบบสวยค่ะ แล้วก็ให้เราได้ถ่ายรูปเก็บรูปภาพไปค่ะ การเดินทางไปสิงห์ปาร์คนะคะ สิงห์ปาร์คจะตั้งอยู่เส้นทางเดียวกับวัดร่องขุนค่ะ เลี้ยวเข้ามาตรงวัดนะคะ จะถึงวัดร่องขุนก่อน หลังจากนั้นให้เราเลยมาประมาณ เจ็ด กิโลเมตรจะถึงสิงห์ปาร์คค่ะ ห่างจากตัวเมืองเชียงรายขับรถเข้ามาเส้นสายเด่น ห้า ดงมะดะมาประมาณ เก้า กิโลเมตรค่ะ ก็จะถึงสิงห์ปาร์คนะคะ ถ้าคนไหนสนใจที่จะไปเที่ยวหรือจะสนใจที่จะไปลอง adventure นะคะ สามารถไปได้ที่สิงห์ปาร์คเลยค่ะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ